รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีค่ะ สวัสดีเมืองไทยก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ สวัสดีเมืองไทยเรื่องแรกค่ะ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็เตือนประชาชนนะคะ ขอให้ระมัดระวังอันตรายในช่วงน้ำท่วม งดกิจกรรมทางน้ำบริเวณที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวนะคะ เพราะอาจจะได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ เนื่องจากหลายพื้นที่ฝนตกหนักและตกอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายจากอุบัติภัยต่างๆ ทั้งจากการจมน้ำ อันตรายจากสัตว์มีพิษ อันตรายจากไฟฟ้า รวมถึงอุบัติเหตุทางถนนได้ ดังนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ขอแนะนำวิธีป้องกันอันตรายในช่วงน้ำท่วมดังกล่าวค่ะ ด้วยการหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณน้ำท่วมสูง และมีกระแสน้ำไหลเชี่ยว ไม่ประกอบกิจกรรมทางน้ำใดๆนะคะ หากจำเป็นจะต้องเดินทางผ่านเส้นทางที่มีน้ำท่วมสูง ให้ยึดเกาะวัสดุที่ลอยน้ำได้ เพื่อป้องกันกระแสน้ำพัดค่ะ และควรหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำในช่วงค่ำคืนนะคะ ป้องกันการพลัดตกน้ำ ผู้ขับขี่ยวดยานก็ควรจะหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีน้ำท่วมสูงหรือว่าช่วงที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยว หากมีน้ำท่วมบ้านเรือนก็ควรตัดกระแสไฟฟ้า ปิดสวิตช์ไฟ สับคัทเอาท์ลงค่ะ ห้ามใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในขณะที่ร่างกายเปียกชื้นนะคะ และห้ามยืนบนพื้นที่แฉะ รวมถึงไม่เข้าใกล้แนวสายไฟฟ้า เสาไฟ หรือว่าไปสัมผัสวัสดุที่เป็นสื่อนำไฟฟ้า เพราะหากมีกระแสไฟฟ้ารั่วเนี่ยก็จะทำให้ถูกไฟฟ้าดูดเสียชีวิตได้ค่ะ หากประชาชนได้รับความเดือดร้อน หรือประสบอุทกภัยนะคะ สามารถแจ้งขอความช่วยเหลือทางปภ.ได้ค่ะปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 รวมถึงสายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ติดตามรับฟังรายการสวัสดีเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวัน